แกว่าไงนะ รักงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ เราสองคนรักกัน
ไม่มีทาง ผู้หญิงคนเดียวที่ลูกฉันรัก ต้องเป็นฉันเท่านั้น ลูกของฉัน ต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นแกเข้าใจไหม
เฮ้ยเฮ้ย
บอส บอสช่วยด้วย
เป็นไรอะออยเกิดอะไรขึ้น
มันมีงูอยู่ในห้องอะ
งูเหรอ
แล้วมันกัดหล่อนหรือเปล่าล่ะ
ไม่ค่ะ โชคดีที่มันไม่กัด หนูก็เลยรีบวิ่งออกมา
แหมแม้แต่งูยังรังเกียจหล่อนเลยนะ ยังไม่กล้ากัดหล่อน
อะไรนะคะ
ฉันเตือนไว้เลยนะ เธอไม่คู่ควรกับลูกชายของฉัน ลูกชายฉันน่ะ ควรที่จะได้ผู้หญิงที่ดีกว่าเธอจำไว้เลยนะ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวนะงูชนิดเนี้ยมันไม่มีพิษ
อะไรนะไม่มีพิษเหรอ ไอ้คนขายมันหลอกฉัน
แม่ว่าอะไรนะครับ
เปล่าไอ้ว่าบอสอะ เก่งจังเลยนะใจกล้า
แต่มันก็น่าแปลกนะครับทำไมงูถึงเข้ามาในบ้านเราได้อะ
แม่ได้ยินว่างูเนี่ย มันจะเข้ามาตามกลิ่นสัตว์นะ
บอสคะ ช่วยเอามันไปทิ้งไว้นอกบ้านได้ไหมคะ
ใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวผมเอาไปที่ศูนย์พักพิงสัตว์เองโอเคไหม
ระวังระวังนะลูกแล้วรีบกลับมานะเดี๋ยวแม่ทำของอร่อยอร่อยให้ลูกมื้อเย็นนี้
ครับแม่
ค่ะ ขอตัวนะยะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณแม่
นี่กล้าดียังไงมาสั่งฉัน
ขอโทษค่ะ แต่หนูไม่ได้ออกคำสั่งนะคะ หนูแค่จะถามว่า คุณแม่เอางูไปปล่อยในห้องหนูหรือเปล่าคะ
ฉันเนี่ยนะ นี่เธอคิดว่าคนแก่อย่างฉันน่ะ จะทำเรื่องแบบนั้นเหรอ
คุณแม่คะ หนูไม่ได้โง่นะคะ ที่ตอนนั้นหนูไม่ได้พูดอะไร เพราะหนูเห็นแก่บอสเขา แม่อย่าโกหกเลยค่ะ ถ้าแม่มีปัญหาอะไรกับหนู แม่ก็บอกหนูมาตรงๆเลย อย่ามาแว้งกัดกันแบบนี้
นี่หล่อน ก็ดีเหมือนกันรู้ตัวก็ดีแล้วจะได้ระวังตัวไว้เพราะต่อไปอ่ะไม่ใช่แค่งูแน่ ฉันอยากจะรู้จริง นางลูกสะใภ้ ถ้ามันรู้ว่าหมาที่มันรักที่สุดเนี่ยหายไป มันจะทำหน้ายังไง <laughs>
คุกกี้ คุกกี้อยู่ไหนลูก คุกกี้อยู่ไหน เมื่อเช้ายังเห่าอยู่เลย
สงสัยจะโดนยาเบื่อไปแล้วมั้ง ชอบเห่าสนุกหูขนาดนั้นน่ะ
คุณแม่อย่าพูดแบบนี้สิคะ
เอ๊ะ ก็บางทีมันอาจจะไปหาที่อยู่ใหม่ก็ได้นะ หมามันยังฉลาดกว่าหล่อน ที่รู้ว่าที่นี้ไม่ต้อนรับ ก็เลยออกจากบ้านนี้ไป
คุณแม่คะ หนูไม่เข้าใจอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ ทำไมคุณแม่ตั้งแง่รังเกียจหนูจัง เมื่อก่อนเราก็เข้ากันดีไม่ใช่เหรอคะ
ก็ตอนนั้นน่ะ ฉันคิดว่าหล่อนจะเป็นแค่ของเล่นชั่วคราวของลูกชายฉัน ถ้าฉันรู้ว่าลูกชายฉันจะจริงจัง จนพาเข้าบ้านแล้วก็ ฉันขัดขวางไปนานแล้ว
เดี๋ยวนะคะ คุณแม่พูดเรื่องอะไรเหรอคะ คุณแม่ต่างหากที่เข้ามาอยู่บ้านหนูเนี่ย
เหรอ แล้วไงอ่ะ งั้นต้องคนใดคนหนึ่งอ่ะ ไม่แกก็ฉัน ที่ต้องไสหัวออกจากบ้านนี้ไป <laughs> แล้วคนกันนั้นต้องเป็นแก ไม่ใช่ฉัน แกควรหายออกจากชีวิตของลูกชายฉันได้แล้วเหมือนหมาของแก
คุณแม่ คุณแม่ทำอะไรกับหมาหนูคะ
แล้วแกทำอะไรกับลูกชายฉัน ลูกชายฉันหน้าตาดีๆถึงได้ไปคว้าแกมาทำเมีย
หนูไม่ได้ทำอะไรบอสค่ะ เราสองคนรักกันก็แค่นั้น
แกว่าไงนะ รักงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ เราสองคนรักกัน
ไม่มีทาง ผู้หญิงคนเดียวที่ลูกฉันรัก ต้องเป็นฉันเท่านั้น ลูกของฉัน ต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นแกเข้าใจไหม
คุณแม่ เป็นอะไรอ่ะนี่คุณแม่บ้าไปแล้วเหรอ
ฉันอุ้มท้องเข้ามา9 เดือน ฉันดูแลเขาตลอดเวลาเขาไม่สบาย แกไม่รู้หรอกฉันผ่านอะไรมาบ้าง ลูกของฉันแกคิดว่าฉันจะยอมยกให้แกงั้นเหรอ ลูกของฉันต้องเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นแกเข้าใจไหม
คุณแม่ หนูว่าคุณแม่น่าจะป่วยแล้วนะคะ
ส่วนแก ถ้าไม่อยากมีจุดจบเหมือนหมาของแกแล้วก็ ไสหัวออกจากบ้านนี้ไปซะ
คุณแม่หมายความว่ายังไงคะ คุณแม่ทำอะไรกับหมาของหนู คุณแม่ฆ่าหมาหนูเหรอคะ
แกก็คิดเอาเองสิ แกน่าจะรู้นะ คนอย่างฉัน ทำอะไรได้บ้าง
ไม่จริงอ่ะ หนูไม่เชื่อ
<laughs>
คุกกี้ คุกกี้ลูกแม่ อย่าเพิ่งเป็นอะไรนะลูก เดินหาคนเดียวทั้งวันแบบนี้คงหาไม่เจอสักที กลับไปบอกบอสให้ช่วยหาอีกแรงดีกว่า บอส บอสไปช่วย
เบาๆเดี๋ยวลูกฉันตื่น
แม่ แม่ทำอะไรบอสคะ
ฉันจะทำอะไรเรื่องของฉันเรื่องของคนในครอบครัว เธอคนนอกไม่เกี่ยว ดูสิเจอแบบเนี้ย จะทนไปได้สักกี่นาน
ทำไมออยมานั่งคนเดียวแบบนี้ล่ะ เป็นของเขาเนี่ย
ปล่อยเขาไปเถอะลูก เดี๋ยวก็หายงอนเองแหละอันนี้แม่ชงกาแฟมาให้
ผมครับ
เห็นลูกหลับเมื่อตอนกลางวันน่ะ สงสัยจะเพลียมากอะ
แม่พอรู้ไหมครับว่าออยเขาเป็นอะไรอะ
เออ แม่ว่า เขาก็เป็นอย่างนี้แหละคงจะเรียกร้องความสนใจของลูกอะ
ตั้งแต่ผมรู้จักออยมาเนี่ยออยไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผลแบบนี้นะครับ
อ๋อ ถ้างั้นลูกก็คิดว่าแม่ใส่ร้ายมันสิ
แล้วมันใช่อย่างที่ผมคิดไหมล่ะครับ
นี่ลูกพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ก็ผมสังเกตเห็นแม่ไม่ชอบออยมาสักพักแล้วนะครับ
โถลูก พูดอะไรแบบนั้น ออยเขาก็เป็นเด็กดีแม่จะไปคิดอย่างนั้นกับเขาได้ยังไงอ่ะ
พอเลยครับแม่ ผมรู้นะครับว่าแม่คิดจะทำอะไร ผมก็สังเกตแม่มาสักพักแล้ว
แล้วบอสคิดว่าแม่ทำอะไร
แม่ให้ผมพูดเลยครับ ที่ผมอยากจะพูดเนี่ย ผมอยากให้แม่กับออยเนี่ยเข้าใจกัน ได้ไหมครับ
ทำไมแม่ต้องเข้าใจกับมันพวกผู้หญิงพวกเนี้ยมันคบกับลูกเนี่ยก็เพื่อผลประโยชน์ เดี๋ยวพอมันเจอคนใหม่ที่ดีกว่าลูกมันก็จะทิ้งลูกไป ในโลกเนี้ยไม่มีใครรักลูกเท่าแม่อีกแล้วนะ
แต่ออยอ่ะเขาไม่เหมือนคนอื่นนะครับแม่ และอีกอย่างเนี่ยผมก็โตแล้วผมคิดว่าผมเลือกคนไม่ผิดหรอก ไหนๆก็ไหนๆละผมจะบอกเรื่องสำคัญกับแม่เลยแล้วกันนะครับ นี่ครับ ผมจะแต่งงานกับออย
ไม่ ฉันไม่ให้แกแต่ง
แม่
ฉันไม่ให้แกแต่ง มีแต่คนโง่เท่านั้นแหละ ที่จะทิ้งแม่ตัวเองเพื่อไปแต่งงานกับคนอื่น
แต่ผมรักออยนะครับแม่ และผมก็ไม่คิดจะทิ้งแม่ไปไหนด้วย
ไม่จริง เพราะแกแต่งงานน่ะแกก็จะทิ้งฉัน ทิ้งไปอยู่กับผู้หญิงคนอื่นเหมือนที่พ่อแกทำฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมให้แกแต่ง
แม่ครับแม่
ถ้าแกจะแต่งอ่ะแกต้องข้ามศพฉันไปก่อนฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม
แม่ใจเย็นฟังผมก่อนได้ไหมครับแม่ ถ้าแม่เป็นแบบนี้ผมจะไม่อยู่กับแม่แล้วนะครับ แม่ฟังผมก่อนได้ไหมครับ ตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยผมก็ยอมแม่มาตลอด แต่ตอนนี้ผมโตแล้ว ผมไม่อยากให้แม่มาก้าวก่ายชีวิตผมอีกเข้าใจไหมครับ แม่ แม่ทำแบบนี้ได้ไหมครับอย่าร้องไห้ได้ไหมครับ
ไม่ต้องมาปลอบฉัน ใช่สิ ฉันไม่มีประโยชน์แล้วแกโตแล้วเด็ก
แม่ผมยังไม่ได้พูดแบบนั้นเลยนะครับ
พูดสิ แกบอกแกจะทิ้งฉัน แกอยากอยู่กับสะใภ้นั้นสองคนแล้วสิโดยที่ไม่มีแม่ พรุ่งนี้ฉันจะเก็บข้าวของออกจากที่นี่
แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมแค่พลั้งปากไปอ่ะ ผมใช้ลมมากไปหน่อย ผมไม่คิดจะทิ้งแม่ไปไหนเลยนะครับ ผมรักแม่นะครับ
แกไม่ต้องมาตบหัวและลูบหลังฉันหรอก
ผมพูดจริงครับ ยังไงแม่ก็เป็นผู้ให้กำเนิดผม ผมมารักแม่ที่สุด แม่อย่าไปเลยนะครับ
ลูกอยากให้แม่อยู่ แม่ก็จะอยู่
ครับผมอยากให้แม่อยู่ครับ
ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าแกทำยังไงอะ ทำให้ลูกฉันอยากจะแต่งงานกับแกให้ได้ แต่อีกไม่นานนี้หรอก ฉันจะต้องทำให้แกออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้ คอยดู <laughs> นางสะใภ้ตัวดี เจอนี่เข้าไป แกไม่รอดแน่ <laughs> อยากรู้นัก ถ้าแกได้กินเข็มนี้เข้าไปแล้ว แกยังกล้ามายุ่งกับลูกฉันอีกไหม
แม่ครับ ผักขมอบชีสเนี่ยอร่อยจริงๆเลยนะครับ
เอ้า
ใช่ไหมออย
เป็นอะไรไปล่ะลูก แม่ทำหน้าเหมือนไม่พอใจเลย ไม่กินเหรอลูก เนี่ยแม่อุตส่าห์ตื่นแต่เช้าเลยนะมาทำให้กิน
ออย
แม่ ลองกินดู
อย่าเสียมารยาทสิ แม่เขาทำสุดฝีมือเลยนะ
อร่อยนะ ไม่ใช่แม่กินให้ดู
เอาน่า ลองชิมดูสักคำหนึ่ง อร่อยนะรับรองติดใจ
จืดไปหน่อยนะคะ
นี่ออยทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
ก็ฉันพูดจริงนี่คุณก็รู้ว่าฉันไม่กินจืด ถ้าทุกคนไม่พอใจ ฉันไม่กินก็ได้ค่ะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวแม่ไปหยิบเกลือให้นะรอแป๊บนึง
ครับแม่
จ้า
นี่ออย ผมขอร้องอ่ะช่วยกินให้หมดได้ไหมนี่แม่ผมทำสุดฝีมือเลยนะ ขอร้องอ่ะช่วงนี้แม่ผมค่อนข้างอารมณ์อ่อนไหวอ่ะ นะ
ก็ได้ค่ะ แต่ว่า ชิ้นนี้มันดูไม่ค่อยสุกนะคะ ฉันไม่ค่อยชอบ
ผมสลับได้ละทีนี้ก็กินดีๆได้แล้วนะ
มาเลยจ้า นี่เกลือไปเลย
นี่จ้ะ
อืม เยอะนะ อืมอร่อย งั้นชิ้นนี้แม่ขอนะ อืม
แม่ แม่ แม่แม่เป็นไรครับแม่แม่ แม่แม่เป็นไรครับ ออยโทรเรียกรถโรงพยาบาลเร็ว เร็วเร็ว
ฮัลโหลค่ะ
แม่แม่ครับ
โรงพยาบาลเหรอคะ
แม่
มารับคนป่วยด่วนเลยค่ะ
แม่ครับ แม่แม่ครับแม่ทำใจดีก่อนนะครับแม่แม่ แม่ครับแม่ แม่
อืม อ่ะ
แม่เป็นไงบ้างครับ
เออ
แม่อย่าออกแรงเยอะนะครับ หมอบอกว่า มีโอกาสน้อยมากที่แม่จะกลับมาพูดได้เหมือนเดิม
ฮะ
ครับ แม่มีอะไรเปล่าครับ เดี๋ยวแม่เขียนให้ผมก็ได้นะครับ นี่ครับ แม่พอสักทีเถอะครับ แม่ต้องยอมรับความจริงได้แล้วนะครับว่าตอนนี้ออยเขาเป็นเมียของผม
สวัสดีค่ะแม่
เอ้า ออยมาพอดีเลย
อาการแม่คุณเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละ
โธ่ แม่คะ เลิกทำหน้าแบบนี้ได้แล้ว นี่ หนูมีอะไรจะบอกแม่ด้วย
ครับ
หนูกับบอส เรากำลังจะมีลูกแล้วนะคะ แล้วแม่ ก็กำลังจะมีหลานแล้วด้วย แม่คะ เลิกทำหน้าแบบนี้ได้แล้วค่ะ แม่คงไม่อยากให้หลานเห็นว่า แม่เอาแต่ทำหน้านิ้วคิ้วขมวดใช่ไหมคะ
แม่พอสักทีเถอะครับ ที่แม่ต้องเป็นแบบนี้ก็เพราะฝีมือแม่เอง นี่แม่ยังไม่ได้บทเรียนอีกเหรอครับ งั้นก็แล้วแต่แม่แล้วกันนะครับ ยังไงผมกับออยเนี่ย เราก็จะสร้างครอบครัวกันอยู่ดี
เอาเถอะบอส เราปล่อยให้แม่แกได้พักผ่อนบ้าง เอาไว้ค่อยพยายามคุยกับเขาอีกที บอส คุณว่าแม่ของคุณจะมีทางเลิกเกลียดฉันบ้างไหม
ผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเรามีลูกเมื่อไหร่เนี่ย แม่อาจจะใจอ่อนลงบ้างก็ได้นะ
ขอให้เป็นอย่างที่คุณพูดเถอะค่ะ